你好，你好，你好。
大家好 สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราสื่ออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่อง今天是几月几号นะคะ วันนี้ <coughs> 老师ก็ยังจะสอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของ课文会话นะคะ ประโยคบทสนทนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของวิธีการเขียนก่อนนะลูกนะ การบอกวันที่วันและเดือนในภาษาจีนนะคะ ให้นักเรียนนะคะเรียงสลับกับภาษาไทยนะคะ เราไปดูกันก่อนภาษาไทยเวลาเราเขียนเนี่ยเราก็จะเขียนเป็นวันวันที่แล้วตามด้วยเดือนใช่ไหมคะ อย่างเช่น วันจันทร์ที่ 1 เดือนมกราคมนะคะ ต่อไปนะคะ ภาษาจีนเนี่ยเราจะเขียนสลับกับภาษาไทยเลยนะคะ ก็คือเราจะเขียนเดือนวันที่และตามด้วยวันนะคะ ภาษาจีนเราก็จะเขียนได้เป็น เดือนมกราคม วันที่ 1 วันจันทร์นะลูกนะมันจะสลับกันเลยภาษาไทยกับภาษาจีนนะคะ เรามาดูกันในส่วนของบทสนทนานะคะ เป็นประโยคนะคะ ให้นักเรียนนะคะฝึกออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ประโยคที่ 1 ข้อ A เขาบอกว่า今天是几月几号星期几อีกครั้งนะลูกนะ今天是几月几号星期几แปลว่าวันนี้คือวันที่เท่าไหร่ เดือนที่เท่าไหร่ และวันอะไร นะคะ ข้อ B เขาบอกว่า今天是12月27号星期一อีกหนึ่งครั้งนะคะ今天是12月27号星期一ประโยคนี้ก็จะแปลว่าวันนี้คือวันจันทร์ที่ 27 เดือนธันวาคม นะลูกนะ วันนี้คือวันจันทร์ที่ 27 เดือนธันวาคม เวลาเราแปลภาษาไทยกับภาษาจีนมันจะสลับกันนะคะ ดูดีๆนะลูก อันนี้เราซื้อทำมาให้นักเรียนลองทำดูนะคะ คำถามแรกเลยถามเหมือนเมื่อกี้เลย今天是几月几号星期几今天是几月几号星期几วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรและวันอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ข้อ B เราซื้อเว้นมาให้นะคะ今天是จุดจุดจุด月จุดจุดจุด号และจุดจุดจุด ตรงช่องว่างนั้นนะคะ เราซื้อทำภาษาไทยมาให้นักเรียนด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนลองทำให้ถูกต้องนะคะ今天是จุดจุดจุด月เดือนขึ้นก่อนใช่ไหมลูก เดือนกุมภาพันธ์เราออกเสียงว่ายังไงคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราจะออกเสียงว่า二月二月แปลว่าเดือนกุมภาพันธ์ ต่อไปเราจะตามด้วยวันที่ใช่ไหมคะ วันที่14วันที่14เราออกเสียงว่า14号14号แปลว่าวันที่14ต่อไปวันศุกร์ 星期五แปลว่าวันศุกร์ เพราะฉะนั้น วันนี้คือวันศุกร์ที่14เดือนกุมภาพันธ์ ภาษาจีนเราจะเขียนได้เป็น今天是2月14号星期五。今天是2月14号星期五。นักเรียนฝึกออกเสียงตามหลักซื้อด้วยนะคะ ต่อไป ข้อ A เขาถามว่า你的生日是几月几号星期几你的生日是几月几号星期几คำว่า生日ที่เราซื้อทำตัวหนาไว้ให้นักเรียนแปลว่าวันเกิดนะลูกนะ เพราะฉะนั้นคำถามของข้อนี้เขาถามว่าวันเกิดของคุณคือวันที่เท่าไหร่ เดือนที่เท่าไหร่ และวันอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราจะต้องตอบให้ครบทั้งวัน วันที่ และเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราซื้อทำตัวอย่างมาให้我的生日是10月16号星期三。
我的生日是10月16号星期三แปลว่าวันเกิดของฉันคือวันพุธที่ 16 เดือนตุลาคมนะคะวันเกิดของฉันคือวันพุธที่ 16 เดือนตุลาคมเวลาแปลภาษาไทยเราจะแปลสลับกับภาษาจีนนะคะนักเรียนลองสังเกตดีๆนะลูกนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะเราซื้อทำมาให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะลูกนะให้นักเรียนลองตอบไปตามที่เราซื้อถามนะคะข้อ A เขาถามเหมือนเดิมเลย你的生日是几月几号星期几เพราะฉะนั้นข้อ B เราก็จะต้องตอบว่า我的生日是จุดจุดจุด月จุดจุดจุด号และจุดจุดจุดใช่ไหมคะ วันเกิดของฉันคือวันจันทร์ที่ 20 เดือนมกราคมนักเรียนลองตอบตามเราซื้อนะคะข้อแรกเนี่ยเราจะต้องตอบเดือนก่อนใช่ไหมคะช่องว่างแรกเราจะต้องตอบเดือนก่อนเพราะฉะนั้นเดือนมกราคมเราออกเสียงว่าอะไรคะ เดือนมกราคมนะคะเราจะออกเสียงว่าอีเย่ อีเย่นะคะต่อไปเราจะตามด้วยวันที่ใช่ไหมคะวันที่ 20 เราออกเสียงว่า วันที่ 20 นะคะเราจะออกเสียงว่า20号20号แปลว่าวันที่ 20 ต่อไปวันจันทร์วันจันทร์เราออกเสียงว่ายังไงคะ ถูกต้องค่ะวันจันทร์นะคะเราจะออกเสียงว่า星期一星期一นะคะนักเรียนสังเกตนะลูกนะเราซื้อเขียนภาษาจีนเนี่ยเราซื้อจะเขียนจากหลังมาหน้าเราซื้อจะเขียนจากเดือนก่อนวันที่แล้วเราซื้อค่อยตามด้วยวันนะคะเพราะฉะนั้นวันเกิดของฉันคือวันจันทร์ที่ 20 เดือนมกราคมจะเขียนเป็นภาษาจีนได้ว่า我的生日是1月20号星期一ต่อไปนะคะก็จะเป็นภาระงานของนักเรียนนะคะเราซื้อนะคะให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ คำถามของเราซื้อก็คือ你的生日是几月几号星期几你的生日是几月几号星期几แปลว่าวันเกิดของนักเรียนเนี่ยวันเกิดของคุณเนี่ยคือ วันอะไรวันที่เท่าไหร่และเดือนอะไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียน ลองฝึกเขียนเองก็ได้ลูกเขียนนะคะ แล้วก็อัดเป็นวิดีโอพูดภาษาจีนมาให้หลักซื้อทางกลุ่มไลน์นะคะ หลักซื้อทำกลุ่มไว้ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ของหลักซื้อนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ บ๊ายบาย 再见สวัสดีค่ะ
你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。